สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคาบภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องคำราชาศัพท์กันนะคะ เด็กๆ พร้อมแล้วหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะ ในสังคมไทยสมัยก่อนนะคะ เป็นสังคมที่ยกย่องเคารพผู้มีศักดิ์สูงกว่าในด้านอายุ ความรู้ ความสามารถ และชาติกำเนิดนะคะเด็กๆ ค่ะ ผู้มีศักดิ์สูงด้านอายุเรียกว่ามีวัยวุฒินะคะ ต่อมา ผู้มีศักดิ์สูงด้านความรู้ความสามารถเรียกว่ามีคุณวุฒินะคะ ต่อมาค่ะ ผู้มีศักดิ์สูงด้านชาติกำเนิดเรียกว่ามีชาติวุฒินะคะ ต่อมานะคะเรามาดูความหมายของคำราชาศัพท์กันเลยค่ะ คำราชาศัพท์คืออะไร คำราชาศัพท์คือถ้อยคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ แต่ในปัจจุบันนั้นคำราชาศัพท์จะหมายถึงถ้อยคำสุภาพไพเราะที่ใช้ให้เหมาะกับฐานะของบุคคลในสภาพสังคมไทยนะคะ ซึ่งผู้ที่ต้องใช้คำราชาศัพท์ด้วยมีดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง พระบรมวงศานุวงศ์ สาม พระภิกษุ สี่ ขุนนางข้าราชการ และ ห้า นะคะ สุภาพชนค่ะ นักเรียนต้องรู้จักสังเกตนะคะ นักเรียนต้องรู้จักสังเกตอะไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ก็คือหนึ่ง การใช้คำราชาศัพท์อาจเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันในแต่ละสมัย ต้องรู้จักสังเกตคำที่เป็นราชาศัพท์และศึกษาวิธีการใช้ เพื่อ ให้ใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะเด็กๆ ต่อมาสองค่ะ สอง ต้องสังเกตอะไรบ้าง นอกจากจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันตามลักษณะของคำแล้ว รูปของคำราชาศัพท์ยังมีส่วนสัมพันธ์กับพระอิสระอิสริยศักดิ์ของแต่ละพระองค์ด้วยนะคะ ต่อมาสามค่ะ ตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงมา ถึงสมเด็จพระเทพ คือพระราชวงศ์ชั้นสูง สมเด็จเจ้าฟ้าและพระองค์เจ้าเป็นพระบรม ราชวงศ์ชั้นรอง ส่วนมอม เป็นพระอนุวงศ์ บางคำอาจใช้เหมือนกัน แต่บางคำอาจใช้แตกต่างกันค่ะ เด็กๆต้องสงสัยนะคะว่าคำที่เขาใช้เนี่ยบางทีอาจจะเหมือนกันบ้างหรือต่างกันบ้าง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับยศและตำแหน่งของบุคคลนั้นๆค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเรามาดู คำราชาศัพท์ที่ควรทราบนะคะ คำราชาศัพท์ที่เราควรทราบเนี่ยมีทั้งหมด หก ประเภทค่ะ ก็คือ หนึ่ง คำราชาศัพท์หมวดร่างกาย สอง คำราชาศัพท์หมวดเครือญาติ สาม คำราชาศัพท์หมวดเครื่องใช้ สี่ คำราชาศัพท์หมวดคำกิริยา ห้า คำราชาศัพท์หมวดพระสงฆ์ และสุดท้ายค่ะ คำราชาศัพท์หมวดอาหารนั่นเองนะคะ เรามาดูหมวดที่หนึ่งกันเลยค่ะ คือหมวดร่างกายใช่ไหมคะ หมวดร่างกายก็จะเป็นพวกหัวแขนตาแก้มปากหน้าเท้านิ้วนั่นเองนะคะ ก็จะมีที่คุณครูเอามาให้ดูก็คือจะเป็นการยกตัวอย่างนะคะ เช่นพระเศียรคือหัว พระเกศาคือเส้นผม พระเนตรคือตา พระปรางคือแก้ม พระโอษฐ์คือปาก พระพักตร์คือหน้า พระบาทก็คือเท้านะคะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างคำที่เด็กๆควรรู้จักนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาคือหมวดเครือญาติค่ะ พ่อคืออะไร พระชนก พระบิดา แม่ พระชนนี พระมารดา ปู่หรือตานะคะ พระอัยกา พระอัยกิ พระอัยกี สี่ ย่าหรือยายนะคะ พระอัยยิกา อ่า ต่อมาพี่สาว พี่สาว พี่สาวคือพระเชษฐภคินี พี่ชายคือพระเชษฐา น้องชายคือพระอนุชานะคะ ต่อมาคือหมวดเครื่องใช้ค่ะ หมวดเครื่องใช้ แก้วน้ำเสวยคืออะไร คือแก้วน้ำ ซักพระองค์ก็คือผ้าเช็ดตัวนะคะ พระฉายคือกระจก ฉลองพระเนตรคือแว่นตา พระหัตถเลขาคือจดหมาย พระที่พระที่นั่งเก้าอี้ก็คือเก้าอี้นั่นเองนะคะ แท่นบรรทมก็คือเตียงนอนนั่นเองค่ะ หมวดคำกริยาค่ะ หมวดคำกริยานะคะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวคืออะไร เสด็จประพาสนั่นเองนะคะ ไหว้คืออะไรคะเด็กๆ ถวายบังคมค่ะ อาบน้ำก็คือส่งส่งน้ำนะคะ นอนบรรทง บรรทม นั่งประทับ ให้พระราชทานป่วยก็คือ ประชวรนั่นเองนะคะ ก็จะมีพวกสวรรคตก็คือแปลว่าตาย นี่คือที่คุณครูเอามาให้ดูก็คือเป็นการยกตัวอย่างของคำแต่ละชนิดนะคะเด็กๆ ต่อมาคำราชาศัพท์หมวดพระสงฆ์ อ่า ก็จะคล้ายๆกันเนาะ สรงน้ำ อาบน้ำ จังหัน อาหาร จำวัด นอน นิมนต์ เชิญ อาพาธ ป่วย ปัจจัย เงิน ฉัน ฉันรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ต่อมาหมวดอาหารสุดท้ายแล้วค่ะ หมวดอาหารนะคะ เครื่องเสวยก็คือของกิน ผ้ากระยาหารก็คือข้าว ผักรู้นอนคืออะไร คือผักบุ้งค่ะ ฟักเหลืองคือฟักทองนะคะ ปลาหางคือปลาช่อน ปลามัจฉะก็คือปลาล้า ลูกไม้ก็คือผลไม้นั่นเองนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักคำราชาศัพท์ทั้งหกประเภทแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีการบ้านมาให้นักเรียนนิดนึงค่ะ ก็คือ ให้นักเรียนสรุปประเภทของคำราชาศัพท์ทั้งหกประเภทนะคะ ให้ทำลงในสมุดปกหนานะคะ ให้ทำเป็นตารางนะคะ คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูค่ะ เปิดสมุดเขียนวันที่ให้เรียบร้อย งานครั้งที่เท่าไหร่นะคะ ก็ขึ้นตรงกลางหน้ากระดาษเลยค่ะว่าคำราชาศัพท์ ต่อมาคำราชาศัพท์คืออะไร มีทั้งหมดหกประเภทดังนี้นะคะ หนึ่ง หมวดร่างกายตีตารางเลยค่ะ สอง หมวดเครือญาติตีตารางเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทั้งหกประเภทนะคะ ใครเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ในคาบภาษาไทยก็มีแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ